ไปเอาเมียหมอ
เมียหมอ
เออ
ไปอยู่จะขึ้น
สวัสดีครับผมวันนี้มาที่ ศาลปู่หลวงดมนะครับ ก็มาดูหนองใหญ่นะครับว่าน้ำมีเยอะขนาดไหนนะครับพอดีวันนี้อากาศครึ้มๆนะครับ วันนี้ ฝนว่าจะตกมาอีก พอดีมีคนถามหาตะเมานะครับตะเมาหายไปไหนนะครับแกมาแล้วอยู่นี่นะครับ
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
นี่นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะว่าแก
ยังไม่ได้แข่งบอล
นึกว่าแกไปบ้านเก่าแล้ว
นึกว่าแกไปบ้านเก่าแล้วจะได้กลับมาแล้วนะครับตะเมาเป็นคนถามหานะครับนี่ ก็มาอยู่ที่หน้าศาลเจ้าปู่หลวงอุดมนะครับ มาดูน้ำในหนองใหญ่นะครับ ว่ามัน เยอะขนาดไหนแล้วนะครับพอดีกับบรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะครับ ผมวันที่ 20 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2563 นะครับวันนี้ อยู่กับพี่สังเลิศลุงคำแล้วก็ตะเมานะครับ ผม สามท่าน นี่มีแต่คนถามหาตะเมาตะเมาหายไปไหนบอก
ทำไมไม่ฝาก
พี่น้องหน่อยสิว่าหายไปไหนมา
ฝากของมากับรถมาจะกินด้วย
ฝากของมาให้ตะเมาด้วยนะครับ แกบอกว่ากลับมาแล้วนะครับตะเมาไปทำธุระ ไปทำธุระมานะครับ ก็เลยหายไปเป็นอาทิตย์แต่ว่าเป็น สิ้นแล้วนะครับ ทางนู้นนะครับเขาไอ้ ขุดไอ้ปลูกกล้วยปลูกอะไรนะครับ ทางนู้น มาแล้วปลูกกล้วย ไปทำสวนที่
อันนี้เช่า
ข้างๆกอไผ่นะครับติดแล้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่ก็
มันอ่อนๆ
ศาลเจ้าปู่ ศาลหลวงปู่ดมนะครับ ก็มา ดูแต่นี่นะครับผมก็มาดูน้ำมีคนถามว่าน้ำหนองใหญ่มันเยอะขนาดไหนแล้ว พอดีเขา พากันปลูกต้นไม้นะครับ รอบหนองใหญ่นะครับ มีปลูกต้นไม้นู่นไปถึงนู่นนะครับ ปลูกยาวเลยนะครับ ผม ปลูกยาวไปถึงนู่นจะมีต้นไม้จะมีร่มไม้ตอนนี้ก็นาก็ ข้าวก็เขียวขจีแล้วนะครับ ฝั่งนี้ น้ำก็พอมีบ้างนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศที่ครึ้ม ว่าฝนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่นะคอยดูนะครับ ว่าฝนจะตกไหมนะครับ ผม
เมาอีกจร
นี่นะครับบรรยากาศหนองใหญ่นะครับ ว่าน้ำมันเยอะขนาดไหนแล้ว ที่พี่น้องก็ถามหายังไม่ อันนี้เสมอกันเท่าไหร่ครับ ยังไม่จอดกันเลยน้ำนะครับ ผม นี่ครับน้ำได้ระยะนี้นะครับ ประมาณ ครึ่งหนึ่งครับ ทางนู้นก็ยังไม่ล้นมาเลยนะครับ ผมนี่คือบรรยากาศยามเช้าวันที่ 20 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ ผม เสร็จแล้วก็เดินมานะครับ ก็มาชุมนุมกันเล่นอยู่แถว ศาลหลวงปู่อุดมนะครับผมโอเคครับก็จบคลิปวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนรอติดตามคลิปวิดีโอหน้าว่าผมจะไปไหนที่ไหนเมื่อใดยังไงทำไมอะไรตามได้ในเฟซบุ๊กของผมครับ1 นาทีมีค่าหมายและทาง YouTube อีกหนึ่งช่องครับโกนขะแมอร่อยแน่นอน สวัสดีครับผม
มันยังขึ้นทำแจ้ง